ครับ สวัสดีครับ เก็บไข่ครับ เก็บไข่ไก่สดๆ จากเล้านะครับ ไข่ไก่สดๆ จากเล้าออร์แกนิก ทุกวันนะครับ สดใหม่นะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ ก็เลี้ยงเองเก็บเองกินเองนะครับ แต่ว่าในแผงนี้มีเพื่อนๆ สั่งจองมานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะนำไปส่งให้นะครับ ก็ส่งให้ถึงมือนะครับ ไข่ไก่สดๆ ออร์แกนิก จากฟาร์มนะครับ จากแม่ไก่อารมณ์ดีนะครับ ก็ทุกตัวอารมณ์ดีนะครับ สังเกตจากหน้าไก่นะครับ ก็จะหน้าออกจะเป็นสีแดงเลยนะครับ น้องไก่งงว่ามาทำอะไร เก็บไข่ผมไปทำไมครับ สวัสดีครับ